มันเข้าหลังจากนี้ได้ด้วยเหรอพี่ไม่รู้
มันมีนะพี่เที่ยวบินเกือบหมดอะมันถึงจะเข้าได้บางทีนั่นไงผมบอกแล้วได้
อ๋อมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วทุกคน
นึกว่าหลงทางไปไหนซะแล้ว
เฮ้ยบอล พี่สวยแล้วอ่ะพี่ปืน
ไม่ต้องสวยพี่
ข้างบ้านเต็มเลยสองตัว
พี่จะสวยไปกับผมแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอ้า
พี่หลุดพี่เพิ่งเข้ามาพี่เพิ่งเข้ามาพี่เพิ่งเข้ามา
แล้วทำไม หนูไม่ได้ลงกับเพื่อนอะงงมาก
พี่เพิ่งเข้ามาพี่เพิ่งเข้ามาได้ยินผมไหมเนี่ย
พี่เพิ่งเข้ามาเอ้ยพี่ขวัญเพิ่งเข้ามาไง
พี่ว่า
โอ้หลอดแล้วเอ้ยมาโลโอ้โหเลือด
โอ้โหพี่ฟาโรห์เหลือเลือดแค่หนึ่ง
หน้ามาโลถอยมาก่อน พี่มาแล้วมาโลพี่มาแล้วมันยิงมาโลอยู่
ต้องผมล่วงนะต้องผมล่วงโอ้ลูกกระสุนหมดอ้าวสวยผมแล้วโอ้ลูกกระสุนหมดโอ้โหชีวิตโอ้โหชีวิตมันช่างลั่นทด
โอ้โหแล้วมันมีตัววิ่งมาข้างหน้าหนูอ่ะมันมีตัววิ่งหนีมาเนี่ย
มีกี่ตัวป้อนพี่บนออกมาแล้ว
สวยแล้วชีวิต
ของผมสองตัวพี่ไอ้ตัวเดียว
ไหนไหนอยู่ไหนพี่มาแล้ว
ข้างหน้าผมเลยพี่ข้างหน้าผมเลยผมสอยสไนใส่อยู่ สับสไนใส่อยู่
อยู่ไหนแล้ว
มาดิวัยรุ่นเมกา ปอก
โอ้ยเลือดเลือด
ปอก
สวย
หมดตี้
กระสุนหมดเหมือนกัน
เจ๋งเจ๋ว
ตัวอยู่กับหนูอะตัวหนึ่งแล้วก็รถผีขับมาอีกอือหือ
โอเคแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมไป enjoy ครับพี่สาว
ยังจะมารังแกฉันอีก
ทีละคน
ฉันไม่มีของค่ะฉันไม่มีของค่ะไม่ต้องมาหาค่ะ
ก่อนหน้านี้อาจารย์ผมก็เคยเป็นอาจารย์กับผมนี่หาสรรหาบั๊กเยอะมาก
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยพี่แครอท
Get the dog tags and help them return to the battle.
ผมก็เลยรู้ไงว่า
กี่ตัวต้องขวัญกี่ตัว
พี่แครอทน่าจะเนี่ยพี่แครอทน่าจะเข้าใจ
ตัวหนึ่งค่ะตัวหนึ่ง
เขา ไล่ฆ่าพี่เขาไง
The revived flight will arrive in 1 minute.
พี่เขาก็ไม่มีของด้วย ไม่แน่เลยพี่ขวัญ
เฮ้ยอยากได้ ได้แท็กอยู่นะอยากให้เกิดรอบหนึ่งได้ ทัน
Get the dog tag.
โอ้มีปืนแต่ลูกกระสุนหมดใช่ไหมเนี่ย
Dog tags have been scanned successfully.
มีปืนกระบอกหนึ่ง เมื่อกี้สองกระบอกมันเอาไปแล้วละกระบอกหนึ่งอะ
Your teammate will return to the battle when
โอ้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 ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ผมสู้ไม่ได้ไคโลไคโลผมสู้
บอล
กิโลอะ
ไม่ได้โอ้กิโลด้วย
ใช่มันเอาไคโลพี่ไปแล้ว
โอ้โอแมนโอแมนผมโอ้ไม่ไหวเรียบร้อยโดน RUS เอาเลยพี่ผมหลบอยู่ ผมไม่ไหวเหมือนกันโดนไคโล
ไม่แต่ไอเนี่ยมันชอบเล่นมุม แบบพี่เบนซ์
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เบนซ์
มันเล่น
สวยแล้ว
เอาให้ได้พี่
มุมอะ
ไม่มีเกาะ
ไม่มีก่อตายเรียบร้อย
พี่ไม่มีเกาะ
Your teammate has been killed.
มาแล้ว
ฟาโลพี่ฟาโล
ไม่มีเกาะ
อ๋อยังไม่ตายผมยังไม่ตายสิพี่ฟาโลเอาเลยพี่ พี่ฟาโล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 โอ้โหเสียว ไส้พี่ฟาโล
Your teammate is revived.
โอ้ยเกิดพอดีเลย
กว่าจะตายโอ้
Lab.
ชุบแท็กก้อนก่อนได้นะเอ้ยชุบท่อนก่อน
พี่ฟาโล ช่วยด้วย ขอบคุณครับพี่ชายโอ้โห ลุ้นแทบเลือดตากระเด็น นี่ทำ
โดนบอดแดงยิง
ของไปเลย เก็บของเลยเก็บของ
โอ้โห
เกือบหมดตี้ของเราก็ไม่มีด้วยไงพี่ตี้เราอะ
เออ ของไม่มีสักแผ่นปืนก็มีแต่
Dog tags have been scanned successfully.
AR ไอ้มีแต่ SMG
เอ้าข้างล่างมีคนอีกนะข้างล่าง
เฮ้ย
The next revived flight arrives.
มีอีกนะเนี่ยโอ้โหชีวิต กรรมตามทันจริงๆ
มีตัวลงมีตัวลงใหม่ตรงนี้
ผมปาระเบิดไปอยู่ระวังนะระวังโดนระเบิดผมนะ
โตซ้าย
โดนไป 70กว่าโดนไป70กว่า โอ้เกาะผมก็ไม่มีโอ้โหไม่ต่างจากพี่ฟาโรเลย
มารู้แล้ว
เฮ้ยสไน
โอ้พี่แครอทอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวผมไปด้วยใจเย็นๆ
โอ้ยตัวโน
สไนมันเล็งพี่อยู่
เราสตรีมตั้งแต่บ่าย
เฮ้ย
สวยฟาโลตัวสโนตายละตัวที่ฟอนยิง
โอ้ส
สโนยังไม่ตายนะพี่สโนยังไม่ตาย
โนสโนหนีสโนหนี
ตายโอ้โหไม่ตายอะไรเนี่ย โอ้โหปืนโอ้ผมรับกับปืนไม่ได้โอ้ ปืนดีมีคุณภาพอย่าหาไปใช้กันนะครับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ปืนแทบยิงไม่ โดนเลยพี่ผมเครียดกับปืน
Skill chip ready for upgrade. Airdrop has been delivered.
ปืนก็ช่างยิงไม่ออกนิ่งก็ไม่นิ่งสายก็สายโอ้โห
เมื่อกี้เราวิ่งใส่เขาเหมือนเรามีของกันแต่ละคน
เรา
รถ
ไม่มีของ
ไม่มีอะไรพอสู้เขาได้เลย
ใช่ใช่ สภาพ
ของพวก
ปาด
คือแบบ
เรานี่แบบ
ขวายิงเพื่อหวังผล
ไม่ไหวแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเออ
เฮ้ยรถรถเจ็บเจ็บ
โอ้โอ้โอ้แมนโอ้แมนโอ้แมนเฮโรโบเฮโรโบ ระวังระเบิดหมาพี่ระวังระเบิดหมา มาข้างหน้าเจอหมามาข้างๆเจอคนโอ้โหชีวิต
อุ้ย กระสุนหมด
วิเกาะหมดโอ้โหตายแล้วผมไม่มีอะไรในชีวิตเลย โป๊ก โดนละมั้งอุ้ยบ้องเขาใช้เอฟเฟกต์ใหม่นะเนี่ย
Your teammate is on the revived flight.
โอ้โหอนาถมากอะคือ
โอ้ <laughs> ขนาดด้วย
ได้เกาะดำ ได้เกาะดำจากหมาโอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โห
อนาถของจริง ฟอนฟอนฟอนมาเอายากับพี่นี่มา คนละกัน
คนละแผ่น
โอ้โหสภาพอะไรวะน่ะ
คนละแผ่นคนละแผ่นสองแผ่นตอนนี้พอใช้กันไปก่อน
นี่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  เกาะฟ้าเกาะฟ้า
Airdrop.
เอาไปคนละแผ่น
ผมว่า ไปให้พี่ฟาโรห์เลยไหม
ฟาโลของเยอะแล้วเมื่อกี้พี่สองตัว
โอ้ผมว่าเราหนีจากตรงนี้เถอะพี่ของเราไม่มีจริงๆ
นั่นไงนั่นไงโอ้โห
เรียบร้อย
ย
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ให้พี่ขับจริงๆเหรอรถคันเนี้ย
เอา เดี๋ยวผมขับให้เดี๋ยวผมขับให้
Airdrop has been delivered.
รับรองผมขับหนักกว่าพี่อีก ผมขับไม่ค่อยเก่ง
ไม่กี่ตัวเนี่ย
สองครับ
มันเหลือกี่ตัววะเนี่ยเอ้ยหนึ่ง หนึ่งข้างหน้า
Get the dog.
คือยังไปฟ้อนฟ้อนไปฟ้อน
มีเยอะเห รอ
The revived flight will arrive in 1
สองตัวครับ สวัสดีครับสุดสวยทำอะไร ครับ
Dog tags have been scanned successfully.
ขับรถตามมาใคร
Your teammate
ใช่มี snipe
จุด
will return to
นะพี่
ประกายมันนะ
ใช่ใช่ใช่
the battle when the next revived flight arrives.
ไม่จุด
โอ้เสียวโอ้โหเสียวเกือบโดน
Engaging the enemy.
แตกเรียบร้อย take two
เอา ทำไมฉันไปยิงน้องอ่ะเอา
ไม่รู้
หลงไปหมด
โอ้ย
<laughs> ข้างหน้าผมพี่ข้างหน้าผมเดี๋ยวผมใส่ให้โอ้ไม่ได้นะเนี่ยข้างๆข้างหลังมานะ
Watch out. K9 unit incoming.
พี่ไม่มีกระสุนแล้วว่ะ
แท็กทูแท็กโทแท็กโททันโทแท็กเรียบร้อยพี่แตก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 หมดตี้เจ้า เออหมด
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะพี่เบนซ์ มีอยู่45กับ80
เฮ้ยเฮ้ยเจ็ตโดดเจ็ตโดดเจ็ตโดดเก็บแท็กปะเนี่ย โดดแถวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่มันวาร์ปหรือเปล่านะ
ยังไม่เห็นลงมานะ
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมไปก่อนอ้อ
ฟาโล ขอของก่อนนะแม่ งไม่มีเลยว่ะ
The airdrop is coming.
ไปหาอันใหม่แล้ว
ต่างคนต่างจนต่างคนต่างจน
พี่ขอของก่อนนะฟาโลเอ้ยไปหาของใหม่
โอ้โห
โอ้ที่เราคือยากจนแค่ไหนครับขโมยของเพื่อนกันเองแล้วอ่ะ
มาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยรถมาหลังกลับมาหลังรถเก็บแท็ก
งงไปหมดแล้ว
Airdrop has been delivered.
บีบแต่ด้วยพี่บีบแต่พี่ ผมตาม แป๊บบีบแต่อย่างงี้ผมรับไม่ได้
แล้วคือรถตัวเองก็คือควันขึ้นแล้วนะรับไม่ได้ด้วยนะ
<laughs> เขาเรียกว่าความโกรธบังความโกรธความกวนบังเอ้ยทำไรอ่ะ
Airdrop has been delivered.
เออ
โอ้โอ้
มันไปไหนแล้วอ่ะ
Incoming RPG!
โอ้โอ้เจ็ดอ้า วันโลแมน ต้องผมพี่ต้องผมตามมาแล้ว ผม เคย เห็นไหมพลังแห่ง
The revived flight will arrive in 1 minute.
Snowboard Legend อ่ะ
พี่ตามหลังฟอนอยู่โนตามหลัง
ใช่พี่ตามหลังผมด้วยเผื่อผมตาย
Engaging!
แตกเรียบร้อย
สวย
enjoy ครับผม
The airdrop is coming.
โอ้ตัวมันก็จนไม่ต่างกับตี้เราเลย โอ้โห ตัวมันสภาพก็ไม่ต่างกันเลย
ของก็แทบจะไม่มีเหมือนกันอ่ะ ไม่ใช่แทบจะไม่มีไม่มีเลยอ่ะ
ของ
perk ก็แทบจะไม่มี
Airdrop has been delivered.
ปืนก็มีแค่นั้นแล้ว กระสุนก็มีนิดเดียว
Chip terminal is almost ready.
สภาพแต่ละคน
จนไม่ไหว
สภาพคือตอนนี้เราจนถึงขั้นจะขโมยของเพื่อนกันเองแล้วนะฮะ
สะบักสะบอมมากอะตอนนี้โอ้โหวิ่งหาของอยู่
ใจเย็นนะครับพี่ฟาโลเดี๋ยวผมไปด้วยนะ ครับสุดหล่อ
The safe zone is collapsing.
อ๋อพี่มาแล้วพาลงกำลังตามหลัง
เหมือนเราจะลืมใครบางคนป่ะพี่เบนซ์เหมือนเราจะลืมใครบางคนนะพี่เบนซ์
ฝั่งนู้นเลย
ไม่
เดี๋ยวขวานตามมาเดี๋ยว
ไปเลยไปเลยเดี๋ยววิ่งตามไปไม่มี snow ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมให้ไป
เอาเหรอเอ้ย
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว snow
เอาของไหมครับผมให้หมดตัวเลยครับ
พอดีเลย
ผมเอามีดไล่ฟันแล้วเขาหนีไปหาพี่เหมือนเดิม <laughs> ผมยังคงแบบ
มาแล้วมาแล้ว
หมู่บ้านหน้า
ยังคงขำไอ้ช็อตที่ผมเอามีดไล่ฟันเขาแล้วเขาหนีไปหาพี่อะ
อุ้ยกล่องศพเต็มเลยข้างหน้า
โห
ของรวย
เราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าพี่
เต็มเลยของทองเต็มเลย
เราจะเป็นหนึ่งในนั้นไหมเนี่ย
ของ ใครมาก่อนได้ก่อนไหม
โอ้
Airdrop.
The airdrop is coming.
ใครมาไม่ใช่พวกเราแล้วขอของก่อนของใครไม่รู้เอาขโมยก่อนยืมก่อน
ผมกลัวแล้ว
พี่เบนดูว้าวมาก
<laughs> ดูแล้วดูดิพี่ของทองเต็มเลย
โอ้โหมันโคตร
โอ้โหเหมือนมาเจอขุมทรัพย์อะ
โอ้โหผมว่าน่าจะควรเจอแล้วล่ะ
อุ้ยมีแจ็คด้วยอะ
The revived flight
อันนี้
แจ็คแบบ
will arrive in 1 minute.
ผมใช้ฟินฟินอ่ะโอ้กล่องนี้ก็ไม่ จนไอ้กล่องนี้ก็จนเหมือนกันโอ้ฮัลโหล
Assault rifle here.
bro นี่เป็นเอ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งยิงรถใจเย็นๆผมอยู่ด้วยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยัง หยุดเลย
bro ใจเย็น bro
เฮ้ยตีหนึ่งตีหนึ่ง
อุ้ยตีหนึ่งยัดพี่ผมตีหนึ่งยัดพี่ผม
สวยละแย่ละตายอือหือ
Enemy down.
ชนแล้วอือหือ
จุกจุก เรียบร้อยผมโดน ยัดนะครับเจอตียัดนะเจอตียัดนะ ผมยิงล้มหนึ่งอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งล้มไปแล้วอุ้ยพี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งชุบหมดตี้โอ้ชุบชุบ
เอา
เรียบร้อยตาย
ฮะ
เป็นแท็กกันหมด
Dog tags help them return to the battle.
ตายแต่น่าจะตาย
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกแป๊บเดียวเอง 15 วิ
Your teammate has scanned your dog tag.
Changing mag.
เออยังทันอยู่
Wait for the revived flight.
โอ้โหทีมเราก็ ตายคนเขาทีมเขาก็เหลือคนเดียวผมยิงไปคนนึงอ่ะ
พี่ยิงไปสองเมื่อกี้ ของใครมันของใครวะเนี่ยนะของแดงกันนะ
แล้วก็พี่ฟาโรห์น่ายิงไปหนึ่งเพราะว่าพี่ขวัญเขาตายเลย อ่ะ
Your teammate is on the revived flight.
ใช่ไหมพี่ ขวัญ
You'll return to the battle.
ใช่ใช่ยังไม่ได้เอะอะอะไรเลยเมื่อกี้ชนปุ๊บมันซ้ำต่อเลยอะ
กล่องเพียบ
ผมช่วยไม่ทันพี่เมื่อกี้ผมก็ซับ หลังให้อยู่
The airdrop is coming.
โทษทีพี่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเพราะมันเยอะมากคือแบบ
เมื่อกี้ผมก็พยายามจุกกดขึ้นรถก็กดไม่ติดโอ้ชีวิต
ฉันก็มัวแต่บ้าเก็บของ
โอ้โหศพอย่างเยอะว้าวมากโอ้โห หวานเจี๊ยบ
ว้าวจริง
Airdrop has been delivered.
โอ้ดูของที่พี่เราได้ครบเลยอ่ะ
Skill chip ready for upgrade.
พี่ได้พี่เอาไอ้นี่ไคโลขวัญมาแน่เลยนี่ขวัญเอาไปเอาคืนไป
ไม่ ไม่ไม่ใช่ของหนูไม่ใช่ของหนู
อ้าว
เอาไม่ใช่เหรอ
ของใครละบัดทีนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
งั้นพี่ขโมยแล้วมันของใคร
พี่เล่นไปเลยอ่ะ
<laughs> ขโมย
ผม
ใช่เล่น
ขโมยเลย
เฮ้ยเป็นแทน
ไปเลยเล่นไปเลยพี่
ผมอยากได้ของ mythic ตอนนี้ผมกิ่วก็หิวก็หายของ
เฮ้ยตัวนี้เกาะ
mythic เอามาเอามาให้หมด
หิวก็หาย
หิวก็หาย เอามาให้ หมด
The revived flight will arrive in 1 minute.
นานๆที จะได้เล่น โดยเฉพาะไอ้สวิตช์เบสน่ะ
เอ็นดูนะ
เออทำไมเรา เกือบแล้วเมื่อกี้
ผมชอบเสียงสวิตช์เบสเสียงเพลงมันอ่ะ เฮ้ยเจยินพี่รอผมด้วยเดี๋ยวผมขับให้เดี๋ยวผมเป็นไอ้คนขับให้คนขับแท็กซี่ เดี๋ยวจะพาพี่ไปหายมบาลให้
เออตีหนึ่งเฮียขอโทษ
ได้พี่บุกได้บุกได้ใส่เลยพี่ใส่เลย เดี๋ยวรถแท็ก
โหลดเอาแดงโหลดเอาแดงโหลดเอาแดงตรงโหลดเอาแดง
เดี๋ยวแท็กซี่ แท็กซี่สเปคอย่าง
Chip terminal is almost ready.
นี้ ยมบาลชอบ
อุ้ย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 สไน
เราใส่กลางไม่ได้นะพี่เดี๋ยวผมพาจอดตรงนี้
ใส่กลางไม่ได้ต้องระยะก่อน มีสไนล็อกด้วยนะระวัง
ได้พี่
Engaging the enemy.
โอ้โหพี่โอ้โหใจตัวเอง
Get out of this smoke. The safe zone.
เจอเอกตัวเอง
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
เรียบร้อย พี่หมดตี้
Last five.
enjoy ครับผม พี่ฟาโลเก็บ2ผมเก็บ2รวมกัน2 2 4 2 3 2 3 เท่าไหร่นะ
Airdrop has been delivered.
2 3 6 2 3 8เฉย จะ2 3 8 เฉย
สองสามแปด ไม่มีอะไรมากั้นนะตอนนี้
พี่เคยเห็นไอ้นี่ไหมล่ะเคยเห็นต่างชาติไหม4 คูณ 4เท่ากับ8อะ ท้ายรถ อะ 4 คูณ
The last
4 ของ
อืม
revived flight will arrive in 1 minute.
ท้ายรถอะ
อ๋อ
อืม
โอ้ไปพี่เดี๋ยวแท็กซี่สเปคอย่างนี้ยมบาลชอบ
<laughs> เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวขี่แล้วโนหาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวตะโกนเรียก
ได้พี่ เดี๋ยวผมก็ไปขับรถส่งคนโดยสารก่อนไปส่งคนโดยสารก่อนเขาบอกว่าพาไปหาคน เดี๋ยวพาไปหาแป๊บหนึ่ง
ไหนหมดไหม
ผมว่าจะเหลือบอทนะเนี่ย
พี่นะเอ้ยเต็มตีอีกแล้วโอ้โหใจเย็นไอ้ต่อ
<laughs> เดี๋ยวแท็กซี่กำลังขับ
โดน
เอ
ไปเฮ้ยจมจมเอ้ยไม่จมดีดีดีมีหินมีหินดีไม่จมไม่จม
อพี่เบน โอ้โห อย่างไกลอ่ะพี่เบนออกมาได้ไหมน่ะอือหือ
พี่ออกไม่ได้แล้วพี่ต้องวันแล้ว
ทันอยู่รถสปอร์ตทันอยู่รถสปอร์ตทันอยู่
พี่ หนูกำลังไปหนูกำลังไป
รถสปอร์ตทันอยู่ครับตอนนี้พยายามเหยียบมิดตอนนี้ที่เหยียบจะหักแล้วครับ
มันดักขอบวงพี่วะ
มิดไม่แล้ว
อุ้ยเห็นแล้วข้างหน้าเลยข้างหน้าข้างหน้า
มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วครับข้างหน้าข้างหน้าพี่ฟาโรผมว่าลงเลยเราขับต่อไม่น่าได้เดี๋ยวรถแตก ไม่ได้ห่วงรถนะตอนนี้ห่วง
เฮ้ยหน้าพี่
Your teammate has been
คนเดี๋ยวตาย
โอ้
killed.
สองตัวสองตัวสามตัวเก็บของพี่อยู่
ย
เดี๋ยวผมซ้ำก่อนเดี๋ยวผมรีบซ้ำก่อน
อืม
ข้างหน้าเยอะนะ
สองตัวเก็บของอยู่โอ้โหพูดเป็นตะย่านเนี่ย ล่วงหนึ่งครับล่วงหนึ่ง
เออ
แป๊บนึงนะหนูโดนลอย
นั่นแหละมุม
ข้างหลัง ใครมันยิงหนูวะ
เรียบร้อยครับล่วงสองล่วงสองล่วงสองผมว่าบุก เลยนะผมบุกเลยผมบุกเลย
Engaging the enemy.
เลยพี่ก็ต้องสองแล้วถูกไหม
มังอาจรถโดบของพี่เราเดี๋ยวเราจะโดบของนาย
โดนยิงจากข้างหลัง
นี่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 ยิงแป๊บยิงแป๊บสักครู่ ยิงเลย
ดวงดีจังวะเนี่ย ขี่สโนว์เจอคนตลอดเลยวะช่วงนี้
เฮ้ยทำไมคนใช้ Switchblade เยอะจัง Switchblade buff เหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่นะ
มันแล้วทำไมเห็นคนใช้เยอะจังเนี่ยสองคนสามคนแล้วเนี่ย โอ้ป้อมปืนพี่สาวใจเย็นๆ
เล่นป้อมด้วยเฮ้ยไอตัวแดงเหมือนตัวตาที่แล้วเลย
ตัวแดงเหรอนี่ตัวแดงเหรอใช่พี่ใช่ตัวเดิมเลยเนี่ยไอตัวเดิมเลย
ตัวแดง
The airdrop is coming.
ไอแมนเนี่ยไอแมนเนี่ยไปพี่ขับแท็กซี่ต่อพี่ฟาโร เรา ทีมเราเสีย
Chip terminal
เชี่ย
สละไปคนหนึ่งแล้ว
ตายแล้ว
เสียสละ
ยัง
หาตำแหน่งให้เต็มเต็มเต็มตีเต็มเต็มเลย
เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือ 0 คิวนะตอนนี้
พี่2 คิวเองไหมขวัญไม่ต้องกลัวหรอก
หนู0 คิวตอนเนี้ย โอ้ย ตายแล้วตายอีกบ่อย เด้อ
The safe zone is collapsing.
เหลือ2ตัวท้ายละ
ทีมเรานี่พากันลากกันเองนะไม่มีใครแบกนะลากกันเองนะเนี่ย ไม่เรียกยกนะเรียกลากเลยแหละ
ตัวท้ายเราบอดแล้วล่ะอะไรเงี้ย
บอทพี่บอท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  แท็กซี่สเปคอย่างนี้ยมบาลชอบ เงี้ย
ขวัญปาระเบิดใส่รถป้อนเลยจะได้เหลือขวัญจะได้คิว
อย่า เดี๋ยวจะเห็นยมบาล
ขวัญจะได้คิว
พี่ขวัญเขาไม่เคยทำแบบนั้นพี่เบนซ์
ดูน่าเศร้ามาก ชีวิตอ่ะ
เรียบร้อยรีบ
เอ้า
เรียบร้อย
โชว์
สรุป ฟาโลได้ค่
Enjoy ครับผม
กี่ตัววะ
ะ
เนี่ย 2 ตัว
นี่ 15 คิว
อือหือ